แนะนำข้อมูลภาพรวมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีพุทธศักราช 2567 หลักสูตร ครอบครัวรุ่นใหม่ไม่ทนคอร์รัปชันและสินบน หรือ New Generation Families with Intolerance to Corruption and Bribery เอ๊ะเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ สิ่งที่ไม่ควรพบเห็นในครอบครัว สิ่งที่เราจะไม่ทนหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสมาชิกในครอบครัวของเรา สิ่งนั้นก็คือการคอร์รัปชันและสินบนนั่นเองครับ และหากถามว่าผมเป็นใคร ผมตงฉิน หุ่นยนต์ประจำชมรมนักสืบจิ๋วต้านคอร์รัปชันและสินบน ที่จะชวนให้ทุกคนมาตามติดการทุจริตที่เกิดขึ้นในครอบครัว สถาบันเล็กๆ ที่ใครๆก็คิดว่าน่าจะห่างไกลกับเรื่องการทุจริตที่สุด แต่ใครจะเชื่อว่าการคอร์รัปชันและสินบนก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นเดียวกัน มาครับ ผมจะพาทุกคนไปตรวจหาการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ผ่านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พุทธศักราช 2567 เรื่อง ครอบครัวรุ่นใหม่ไม่ทนคอร์รัปชันและสินบน หรือ New Generation Families with Intolerance to Corruption and Bribery กัน โดยเริ่มแรก ผมจะพาเข้าไปสำรวจตรวจสอบในบ้านของเรา เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หรือ Miracle of Home และเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว กลุ่มคนที่ผูกพันทางสายโลหิต หรือทางกฎหมาย หรือเกี่ยวดองเป็นเครือญาติ กลุ่มคนที่มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมาก และเกี่ยวข้องกับสังคมของเรา รวมทั้งสัมพันธภาพในครอบครัว ก็เป็นรากฐานอย่างหนึ่งของสมาชิกทุกคนในครอบครัวด้วยนะครับ ครอบครัวที่มีความปรองดองสามัคคี หรือมีสัมพันธภาพที่ดี สมาชิกในครอบครัวก็จะมีสุขภาวะทางจิตที่ดี ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวมีจริยธรรมและคุณธรรมที่ดีนะครับ ที่สำคัญในปัจจุบัน ครอบครัวรุ่นใหม่ที่ไม่ทนต่อการคอร์รัปชันนั้น จะมีค่านิยมที่พึงประสงค์อยู่ด้วยกัน 5 ประการ และต้องรู้จักคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม โดยเฉพาะสมาชิกครอบครัวที่เติบโตอยู่ในวัยทำงาน จะต้องมีพื้นฐานในการแยกแยะความถูกผิดได้ เพื่อที่จะไม่ก่อให้เกิดการขัดกัน ระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมในการทำงานและการใช้ชีวิต นอกจากนั้น หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พุทธศักราช 2567 เรื่อง ครอบครัวรุ่นใหม่ไม่ทนคอร์รัปชันและสินบน หรือ New Generation Families with Intolerance to Corruption and Bribery ยังจะเพิ่มความแข็งแรงให้ครอบครัว โดยการตอกเสาเข็มต้านทุจริต ผ่านโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต โมเดลที่ช่วยในเรื่องการต้านทุจริต เป็นเรื่องที่ทุกคนในครอบครัวทำได้ แถมจำง่าย เพียงแค่เห็นตัวอักษร S T R O N G ก็เข้าใจความหมายและนำไปปรับใช้ได้ทันที และในการสร้างครอบครัวเข้มแข็งสู่สังคมแข็งแรง หรือ Strong Family to Strong Society เราก็ต้องมีเทคนิคการสื่อสารความรู้ต้านทุจริตในเด็กก่อนวัยเรียน และสมาชิกในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องการทุจริตตรงกัน มีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน ที่สำคัญการปลูกจิตสำนึกเรื่องต่อต้านทุจริตนั้น สามารถปลูกฝังและเรียนรู้ได้กับสมาชิกตั้งแต่เด็กก่อนวัยเรียน ตลอดจนทุกคนในครอบครัวได้เลยนะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยก็จะมีวิธีการสื่อสาร กิจกรรมการปลูกฝังการต้านทุจริตที่แตกต่างกันออกไป และเพื่อให้สังคมเกิดภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริต ทุกคนควรเข้าใจเรื่องความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย รวมทั้งมีการอัปเดตสถานการณ์การทุจริตที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม รู้ทันกลโกงสินบนและทุจริตเลือกตั้ง เพื่อให้เท่าทันทุกเล่ห์เหลี่ยมการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง หรือสมาชิกในครอบครัวนะครับ การทุจริตอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ครอบครัวจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ เพราะเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งแรกของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันปลูกฝังเรื่องของการต้านทุจริตให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ช่วยกันตรวจสอบ ให้ความรู้ แนะนำ เพื่อให้รู้เท่าทัน จนกลายเป็นครอบครัวรุ่นใหม่ที่ไม่ทนต่อคอร์รัปชันและสินบน แล้วใช้ความเข้มแข็งเรื่องการต้านทุจริตในครอบครัว ผลักดันเรื่องความโปร่งใสไปสู่สังคม เพื่อให้สังคมกลายเป็นสังคมที่แข็งแรงและปลอดการทุจริตในที่สุด สำหรับใครที่สนใจเรื่องการต้านทุจริตสำหรับครอบครัวแบบนี้ สำนักงานปปช.ก็ได้มีการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา หรือ Anti-Corruption Education Platform ในรูปแบบออนไลน์ที่สามารถนำไปใช้ประกอบการให้ความรู้ การฝึกอบรม ตลอดจนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยสามารถเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา เพื่อสมัครและลงทะเบียนเรียนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาได้ฟรี ผ่านทางเว็บไซต์ https://aced.nacc.go.th โดยผู้ที่เข้าเรียนและทำการทดสอบผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด จะได้รับใบประกาศนียบัตรออนไลน์นะครับ และนอกจากนี้ทางสำนักงานปปช.ขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับแพลตฟอร์มพิพิธภัณฑ์ต้านโกง โดยในแพลตฟอร์มพิพิธภัณฑ์ต้านโกง ประกอบด้วย 1. เว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ต้านโกง แหล่งรวบรวมข่าวสารและความรู้ต้านโกง 2. พิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริง จำลองพิพิธภัณฑ์ต้านโกงมาไว้บนปลายนิ้วของคุณ และ 3. ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สนุกกับการเรียนรู้ผ่านเกม พร้อมรับประกาศนียบัตรเมื่อผ่านการทดสอบทันที สามารถเยี่ยมชมและใช้งานแพลตฟอร์มพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริง หรือ Virtual Anti-Corruption Museum Platform ได้ที่ http://acm.nacc.go.th นะครับ